ถ้าบอกเลิกกันแล้ว แต่เรานะครับยังโทรไปง้อเขาครับ เขาจะรำคาญไหมครับ เวรกรรมของคนที่ไปง้อแฟน อันเกิดจากคุณคิดว่าเขาจะต้องกลับมารักเหมือนเดิม แต่จริงๆไม่ใช่ครับ การที่เราไปง้อเขา มันจะเทรนให้เขารู้สึกว่าคุณไร้ค่าและไม่มีที่ไป พอเขารู้สึกว่าคุณไร้ค่าและไม่มีที่ไปครับ เขาจะปฏิบัติกับคุณแบบแย่ๆครับ และเขาจะไม่แคร์คุณเลยครับ ต่อให้วันนี้คุณนอนไม่สบายเขาไม่มีแม้แต่จะโทรมาถามคุณว่าคุณกินยายัง คุณไปหาหมอหรือยัง ต่อให้วันนี้คุณเหนื่อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปง้อแฟน เขาจะไม่มีทางถามคุณแม้แต่คำเดียวว่าคุณกินข้าวยัง แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าการที่เราไปง้อใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นการส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราไร้ค่าและไม่มีที่ไปครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ความคิดและความรู้สึกของคนไปง้อคือ เราอยากให้เขารู้สึกว่าเรารักเขามากนะ แต่ผลลัพธ์ที่มันได้คือเขารู้สึกว่าคุณไร้ค่าและไม่มีทางไปครับ เพราะคนมันมันจะจัดคุณเลยอะว่า คุณขาดเขาไม่ได้ และเขาจะรู้สึกว่าเขาเหนือกว่าคุณครับ และเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็น under เขาครับ เขาจะพูดหยาบกับคุณยังไงก็ได้ เขาจะท้าเลิกกับคุณกี่ครั้งก็ได้ เขาจะประชดประชันกับคุณยังไงก็ได้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะคุณได้แสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณขาดเขาไม่ได้ และคุณไม่สามารถเจอคนที่ดีกว่าเขาได้อีกแล้วครับ เกมเกมนี้คุณแพ้แล้วครับ นะครับ คุณแพ้แล้วครับ สิ่งที่เขาจะทำดีกับคุณกลับมา จะไม่ใช่เพื่อความรักอีกต่อไปครับ แต่จะเป็นเพราะผลประโยชน์ ที่เขาคิดในใจว่าคุณโง่ครับ สุดท้ายเขาจะโทรมายืมเงินครับ สุดท้ายเขาจะโทรมาขอความช่วยเหลือครับ นะครับ มันมักจะจบในรูปแบบนี้เสมอครับ นะครับ แม้ว่าครั้งแรกคุณอาจจะง้อแล้วได้ผลครับ แต่พอคุณง้อหลาย ๆ ครั้งเนี่ย สิ่งที่คุณเห็นได้ชัดคือเขาจะพยายามทำตัวงอนมากขึ้น ประชดประชันมากขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะเขารู้แล้วครับว่าขอบเขตของเขาสามารถทำอะไรกับคุณได้มากแค่ไหนครับนะครับ เรื่องนี้เนี่ยแนะนำไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักกับปลุกเซ็กครับนะครับ เพราะอะไรครับ คุณไม่สามารถเอาคนอยู่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้สึกว่าคุณเหนือกว่าเขาครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้สึกว่าคุณมีค่ามากกว่าเขาครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ในชีวิตนี้ครับ แต่วันนี้กลายเป็นว่าคุณเนี่ยรู้สึกแบบนั้นซะเองครับ คุณรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้ คุณรู้สึกว่าคุณเสียเขาไปไม่ได้ในชีวิต คุณรู้สึกว่าคุณลงทุนลงแรงเยอะแยะมากไป คุณรู้สึกเสียดายวันเวลาต่างๆ คุณเป็นฝ่าย ที่เป็น under ของเขาในตอนนี้ครับ นะครับ คุณจะไม่มีทางชนะเลยครับ relationship ไหนหรือความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่ที่คุณเป็นฝ่ายง้อ คือคุณเป็นฝ่ายแพ้ครับ